เจี๊ยก
ว้าว
เฮ้ยปอนระวังด้วยนะ เฮ้ย
ว้าว
เจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกโอ๊ย
พี่ลิงสงสัยเจ้าช้างมันจะหิวเลยสั่งไข่ลอยฟ้ามากินมัมมัมปอนอยากมัมไข่สีชมพู
ระวังตัวปอนเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีอันตรายแค่ไหน
ช่วยดู ด้วย
โอ้โห แม่อะไรเนี่ยลูกเลือแรกขนาดนี้ยังห่วงเรื่องฟันไม่สวยอีก
ดูหน้าอกมันสิปังปอน
โอ้โห จอแบนซะด้วยถ้าไม่กุ้งมีแบบนี้ก็ดีนะสิ
เจ๊กโอ้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไปแล้ว
โอ้โห ปล่อยอะไรมาจากก้นได้ด้วยปอนก็ทำได้
เจ๊ก เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าบิ๊ก โอ้โหน่าเล่นจังเลย
พี่ว่ามีอะไรบางอย่างน่าสงสัยนะ
น่ะตรงนี้ก็เด็ด ตรงนู้นก็น่าเล่น
เจ๊ก
โอ้ยน่าสนุกทั้งนั้นเลยนะ
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย นี่พี่กำลังสงสัยว่าทำไมแม่มันไม่สนใจพวกเราเลย เอ๊ะหรือไง ปอนว่ามะ ปอน ปอน อ้าว บิ๊กอะ เฮ้ย ปังปอน เจ้าบิ๊กอยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊กเจ๊กเจ๊กเหนื่อยนะ สนจริงๆเลยเด็กคนนี้เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยโอ้ยตามไม่ทันแล้ว มันต้องใช้วิธีนี้แหละเอาวับอึ๊บ ไหนล่ะ อ๋ออยู่นั่นเอง
สนุกจังเลย
เจ๊กได้ตัวแล้ว เจ๊ก ฮะ โอ้ อืม โอ้
สวัสดีครับ ทำไมเงียบจังนะเจ้าบิ๊ก อ้าวเจ้าบิ๊กจะรีบไปไหนรอปอนด้วยบิ๊ก
<laughs> น่ารักจังเลย ขอนโมกอดหน่อยสิเอาอุ้ยขนแข็งเหมือนกันนะเรา เฮ้ ฉันชื่อนโม
ใช่ย่อพวกเธอพูดได้ด้วยชื่อเธอแปลกดีใครจะสวดมนต์ก็ต้องเรียกชื่อเธอนะสิ
ปู่ เอ้ย แม่ตั้งให้น่ะ มา ฉันจะแนะนำเพื่อนใหม่จ้ะ สองคนที่ยิ้มแป้นเนี่ย คือกิมกับแงะ
หวัดดีจ้าดีจ้า
นี่ชื่อเค้ก
ดีจ้า
คนนี้ชื่อโจจ้า โจน่ะ ชอบกินของแปลกกว่าชาวบ้านนิดหน่อยจ้า คนนี้ชื่อแซมจ้า
เย้เพื่อนใหม่ปอนชื่อแปลกดี
ปอน ถ้าปังปอนมีเพื่อนแล้ว พี่ลิงไปก่อนนะต้องไปทำงานน่ะ
ครับ งานเสร็จแล้วมาเร็วๆนะพี่ บ๊ายบาย บาย
เดี๋ยวพี่กลับมานะปังปอน
พวกเธอมีเครื่องเล่นสนุกๆให้ปอนเล่นไหม
นี่จ้ะ เราเรียกมันว่าชิงช้าลอยฟ้า สนุกมากเลยนะจะบอกให้
แล้วปอนจะเล่นกับมันยังไงครับน้ำโม ปอนต้องปีนบันไดขึ้นไปนั่งเหรอครับ
ไม่ต้องหรอกปอน เวลาพวกเราจะเล่นชิงช้าลอยฟ้าน่ะ มันต้องทำอย่างนี้จ้า ดูนะปอน ชิงช้าจ้า ลงมารับหน่อยจ้านโมรหัส 0075 จ้า เห็นไหมจ้าปอน
โอ้โห
ใช้รหัสนโมเล่นเครื่องเล่นของโรงเรียนได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับน้ำโม
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอ้า นั่งแล้วทำยังไงต่อครับ
ขึ้นได้แล้วจ้า ชิงช้าลอยฟ้า
วู้ฮู้ <laughs> ว้าววู้ ได้แกว่งแล้ว
<laughs>
สนุกจังเลย
พวกเราไม่เคยฟังเสียงหัวเราะร่าเริงอย่างนี้มาก่อนเลย
ดูฟัง สิ ดูสิ โอ๊ะ อะไรอ่ะว้าวแย่แล้ว ปล่อยนะปล่อย
แย่แล้ว ปังปอน จะช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
ปล่อยนะปล่อยนะ ปล่อยนะปล่อย ช่วยด้วย
มีอะไรนักเรียน
ปล่อยนะ
ช่วยด้วยค่ะครูใหญ่หุ่นบัฟจากนักเรียนใหม่ไปค่ะ
โอ้งั้นรอเดี๋ยวนะ
ว้ายช่วยด้วยปอนโดนชิงช้าในบัว
ข้าไม่เคยเห็นเจ้า เจ้าเป็นใครกันแน่ ที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นของโรงเรียน หากไม่ใช่นักเรียนในนี้ ข้าคงต้องลงโทษเจ้า
ช่วยด้วย
จะเดินหุ่นบัฟลงโทษ
ปล่อยนะปล่อยนะ
ไม่เป็นไรจ้ะนโมบอกครูใหญ่แล้ว เดี๋ยวคุณครูใหญ่ก็มาช่วยจ้า
ช่วยด้วยปล่อยนะปล่อยนะ ชิงช้าในบัวช่วยด้วย
ดูดิ ครูใหญ่ขว้างส้อมใส่แขนหุ่นบัฟด้วย
ฮะ ไม่เป็นไรนะปังปอน
พี่ลิงพี่ลิงมาช่วยปังปอนนึกว่าพี่ลิงจะไปแล้วซะอีก
เธอไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ก็เป็นลิงต้องหูไวตาไวไอ้น้อง
แก
ฮะ
บังอาจขว้างพลั่วใส่ฉัน ฉันจะเล่นงานแก
ฮะพลั่วงั้นเหรอพอเลยพอเลยกลับมานี่ เฮ้ย เขาเรียกว่าตรีศูนย์ต่างหากเล่าเฮ้ยเลอะหมนเฮ้ยไม่ไหว
แก ฉันจะทำลายแก
เจี๊ย อีมีแต่ตะไคร่น้ำ
นี่แก ไม่ได้ยินหรือไง
เฮ้ย
ฉันจะทำลายแก
เดี๋ยว
หยุดก่อนหุ่นบัฟ
ฮะ
นั่นนักเรียนใหม่ เอาละขอเชิญนักเรียนใหม่ทั้งสองคนขึ้นมาลงทะเบียนที่ห้องครูใหญ่ด้วย
เจี๊ย
ไปกันเถอะจ้า เดี๋ยวนโมจะพาไปหาครูใหญ่เอง
ครูใหญ่เหรอ
ไปแล้วนะเฮ้จะโสโครก
ทางนี้จะทางนี้
นักเรียนใหม่ กรุณาใช้ลิฟต์หมายเลข4เพื่อไปลงทะเบียนด้วย นักเรียนใหม่ กรุณาใช้ลิฟต์หมายเลข4เพื่อไปลงทะเบียนด้วย
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
ไปทางนี้ละจ้า
โอ้โห
ถามแล้วหน่อยสินะโม
อะไรเหรอจ๊ะ
ครูใหญ่ดุไหม
อ๋อ ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ คุณครูใหญ่ไม่ดุหรอก
เจ๊
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียนคือหุ่นบัฟแต่ที่ร้ายยิ่งกว่าก็คือน้อยหน่า มีเท่านี้ละจ้ะ
หุ่นบัฟกับน้อยหน่าเหรอ
อ๋อ
หุ่นบัฟเป็นหุ่นสารวัตรนักเรียน ที่เธอเจอข้างล่างนั่นไงล่ะจ๊ะ
เจ๊
ส่วนน้อยหน่าอะ
โอ้โห
โอ
นี่ไง
้
ห้องครูใหญ่ถึงแล้วจ้า
อ่ะ
พวกเธอเข้าไปกันเองนะ
ขอบใจมากนะนะโม
แล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
จะเข้าไปเลยไหมพี่ลิง
เจี๊ย บ้าเราต้องทำตามมารยาทก่อน ครับผมหนุมานชันสมรผู้กุมทัพวานอนมารายงานตัวแล้วครับผม
เชิญข้างในเลยนักเรียนใหม่
โอ้โห ได้ผลด้วยพี่ลิง
เรื่องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพี่ลิงถนัดอยู่แล้ว
Come on in เข้ามาเลย เข้ามาสิ มา มานั่งที่โซฟาก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เจี๊ยก อึ๊บ อ่าฮ่า
นิ่มดีเนาะ
แม้ครูจะไม่ได้รับรายงานจากผู้ปกครองว่ามีนักเรียนใหม่ แต่ที่นี่ก็ยินดีต้อนรับพวกเธอนะ
โหพี่ลิง ดูครูใหญ่สิ
ก็ดูอยู่
ครูพยายามสำรวจข้อมูลของพวกเธอแล้ว สงสัยทางกระทรวงคงลืมแจ้งเรื่องการส่งตัวนักเรียนใหม่มาให้ ตั้งแต่ตั้งโรงเรียนมา ทางกระทรวงไม่เคยมีงานทะเบียนผิดพลาดขนาดนี้นะเนี่ย
เห็นปะพี่ลิง ครูใหญ่เป็นหุ่นยนต์ สุดยอดเลย
นั่งนิ่งๆนะ ครูคงต้องสแกนข้อมูลจากพวกเธอเองแล้วล่ะ
เจี๊ยก ฮะ
โอ้โห
นิ่งๆนะ
ว้าว
ฮะ อ่ะนี่มัน นี่พวกเธอไม่มีรหัสนี่
ฮะรหัสถ้าหมายถึงชื่อกระผมชื่อหนุมานรหัสเล่นๆที่เจ้านี่เรียกผมคือพี่ลิงขอรับ
ส่วนของผมชื่อปังปอน รหัสที่พ่อแม่ตั้งให้คือ ไอตัวแรกครับ อายจัง
เจี๊ยก
ไม่ใช่นะ รหัสน่ะหมายถึงรหัสมนุษย์เป็นระบบควบคุมสิ่งมีชีวิตที่พวกหุ่นยนต์มันคิดขึ้นมา
เออ
พวกเธอไม่มีกันเหรอ
เออรหัสมนุษย์อะไรกัน
เราไม่มีกันหรอกครับ
งั้นเรื่องนี้จะให้พวกหุ่นยนต์รู้ไม่ได้ ไม่งั้นพวกเธอแย่แน่ๆ
ฮะแย่เหรอครับ
หุ่นยนต์ นี่มันอะไรกันครับ
นี่ครูถามตรงๆเถอะ เธอมาจากไหนกันแน่
เจี๊ยก กระผมได้ยินเสียงคนเรียกให้ช่วยก็เลยมาขอรับ
ส่วนปังปอนลอดอุโมงค์ข้างกองขยะมาครับ
เจี๊ยก
สงสัยพวกเธอคงเป็นประชากรที่ถูกบรรจุข้อมูลผิดพลาดจนพูดไม่รู้เรื่องแน่ๆเอาละงั้นครูจะอธิบายให้เข้าใจรวมๆนะ ตอนนี้พวกเธอกำลังอยู่ในกรุงเทพซิตี้เป็นยุคที่มนุษยชาติไร้ซึ่งอิสระอย่างสิ้นเชิงเริ่มจากมนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีเครือข่ายสร้างสมองเทียมมาควบคุมเครื่องจักรกลแต่ได้มีนักวิทยาศาสตร์นำสมองเทียมไปใช้ในทางที่ผิด
เจี๊ยกเจี๊ยก อ๋อ โอ้ ว้าว
และมันก็ได้เข้าควบคุมทุกระบบบนโลกในร่างของหุ่นยนต์และหายนะของมนุษยชาติก็เกิดขึ้น
อ๋อ
เมื่อหุ่นยนต์สามารถรวมตัวกันต่อต้านมนุษย์ได้มันสร้างระบบมาปกครองมนุษย์โดยให้สังคมปราศจากความรักเด็กทุกคนที่เกิดขึ้นจะถูกจับไปบันทึกรหัสมนุษย์
เจ๊กเจ๊ก
มนุษย์จึงตกเป็นทาสของมันโดยไร้ซึ่งการต่อต้านไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของโลกพวกหุ่นยนต์ก็จะรู้และเมื่อเราทำผิดกฎมันก็สามารถทำลายได้ทันทีการที่พวกเธอไม่มีรหัสน่ะถือว่าพวกเธอโชคดีมากแต่เธอรู้ไหม มนุษย์คนสุดท้ายที่ไม่มีรหัสและได้ถูกทำลายไปน่ะคือใคร
เป็นใครเหรอ
เจ๊กเจ๊กไม่รู้หรอกขอรับ
เขาคือไมเคิลจูเนียร์แจ็กสัน 5 ที่ 10 ครูอยากให้พวกเธอระวัง อย่าทำอะไรให้พวกหุ่นยนต์สงสัย
เจ๊กเจ๊กยื้อ